สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ยอดฮิต ยอดนิยมคลาสสิกนะครับ ประจำปีกันเลยทีเดียวนะ คันนี้นะครับ SR สี่ร้อย นะครับ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะ สองพันยี่สิบสาม ครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะ คันนี้นะครับ นี่นะฮะ ใครถูกใจนะครับ ชอบใจนะเจ้า SR สี่ร้อย นะครับ ลองแวะมาชมตัวนี้ดูก่อนนะ นี่ ราคาสวยๆ เลขไมล์สวยๆ กันเลยเพียง หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะ คันนี้มีแต่งใส่ oil cooler มาด้วยนะ นี่กันล้มของแอนไลออนนะครับ นะฮะ ท่อแต่งนะครับใน Super Trap นะฮะ อ่า นะครับ สภาพรถสวยๆ เหมือนป้ายแดงนะครับ นี่มีกันรอยเบาะมาให้แล้วด้วยนะ นี่นะครับ โฉมใหม่ตัวใหม่นะครับ กุญแจนะฮะ จะมี สาม ดอกนะครับ จะไม่ได้ใช้กุญแจเหล็กธรรมดาแล้วนะ ตอนนี้จะเป็นกุญแจชิปนะครับ นี่สำหรับเจ้า SR สี่ร้อย นะครับ ยังคงยืนยันสตาร์ทเท้าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ดูสภาพรถสวยๆนะ บอกเลยนะ ป้ายแดงร้องนะครับ ราคาถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ สนใจถูกใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ